เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมจะรีวิวสักสิบสองเมตรนะครับอยู่ราวๆนี้นะครับก็ยิงให้ดูความยาวทั้งหมดอยู่ อยู่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตัวปืนตัวนี้ช่วงชักร้อยสิบหกไม้ประดู่นะครับยางพม่า แบบหนานะครับหนังรองก็ต้องเป็นของคู่กันต้องต้องมาด้วยกัน อ๋ออ่ะขึ้นยางนะครับเอามาเกาะที่ไกลนะครับแบบนี้ เกาะไกลแล้วก็ใส่ลูกนะครับ ลูกมีตั้งแต่ใช้ลูกเหล็กได้ทั้งหมดเลยนะครับลูกแก้วก็ได้ลูกดินก็ได้ถ้าจะล่างจริงผมแนะนำเป็นเป็นลูก ลูกดินเนี่ยจะจะจะดีเลยแหละนะครับ แต่ละอันนึง จะลองลูกดินลองดู ลูกดินมันจะประมาณน่าจะประมาณสัก ยี่สิบมิลได้มั้งตัวใหญ่อยู่ มีแถมไหมนะครับตัวลูกดิน โอ้โหกระเด้ง ใส่ยางแล้วกัน ตัวตัวข้อดีผมผมชอบคือมันใส่ลูกอะไรก็ได้แล้วมันขึ้นยางทิ้งไว้ได้นะครับอย่างเช่นเราเดินยิงหนูอย่างเงี้ยนะครับเดินยิงนกเข้าในสวนเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นยางทิ้งไว้ได้นะครับมันใช้ความแรงมันก็แรงนะหนึ่งมันยืดได้ยาวนะครับ ยืดได้ยาว มันมันใช้ระยะช่วงชักใส่ลูกปุ๊บนะครับเดี๋ยวขยับไปยิงตรงนี้ก็ได้น่าจะสิบสามเมตรนะครับตรงนี้แหละ โอเค ก็เล็งเอา ผมเล็งการใช้งานนะครับลูกค้าบางที่บางท่านก็ไม่ทราบนะครับ ตั้งไกลขึ้นปุ๊บแล้วก็เอามือนะครับใช้ใช้สองนิ้วเอ่อสองสองเอ่อข้อแรกข้อแรกเกาะอย่าไปกำอย่างนี้มันจะวางยากนะครับเอาตัวนี้เกาะ เกาะเสร็จแล้วก็ขึ้นไกลนะครับ ดึงมาเกาะ นะครับ มาเกาะที่ไกลตรงนี้ ค่อยๆวางนะครับแล้วก็ปรับให้มันกลางๆแบบนี้อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ลูก ใส่ลูกดินลูกแก้วอะไรต่างๆลูกผลไม้นะครับลูกหินธรรมดาเหมือนที่เรายิงหนังสติ๊กนั่นแหละนะครับใส่เข้าไปกลางๆแบบนี้ ใส่กลาง ถ้าเกิดเราเล็งนะครับเล็งจากด้านบนก็ได้นะครับแต่ว่าโอกาสผิดเพี้ยนเยอะเพราะหนึ่งเรื่องหนังรองบางทีมันเอียง มันเอียงเงี้ยนะศูนย์ศูนย์หลังเราก็จะไม่ไม่ไม่ได้นะครับแนะนำเล็งด้านข้าง สันขอบด้านข้างนะครับ แบบที่ผมเล็งผมจะเล็งตามสัน สันข้างบนมุมไปจนถึงด้านหน้านะครับแล้วก็เล็งไปที่เราจะยิงอ่ะนะครับ สิบสองสิบสามเมตร เล็งตรงนี้นะครับถ้าเกินนี้ถึงต้นไม้ก็น่าจะจะยี่สิบกว่าเมตรนะครับตรงนั้นก็เล็งเผื่อขึ้นเอาก็ได้ถ้าเกินนั้นอาจจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยิงบ่อยๆก็ทราบเอง เดี๋ยวผมยิงอีกสักลูกหนึ่งนะครับ ลูกไป ปืนได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างเพราะลมมันแรงนะครับที่นี่นะครับ ลมดูจากผ้าเต็นท์นะครับ มาตรฐานดีนะครับปกติก็มีบางตัวก็ร้อยสิบบ้างนะครับตัวนี้มันยาวผมก็เลยทำช่วงชักขึ้นมาร้อยสิบหก เกินนั้นมันมันได้นะ ถ้าเกิดช่วงชักสักร้อยเอ่อร้อยยี่สิบมัน ยางเนี่ยมันเท่าเดิมนะครับแต่ว่า มันจะมันจะตึงเกินไป ก็แม่นนะแต่ว่าพูดถึงว่ามันจะเปลืองนะครับกลัวไอ้ตัวหนังรองมันจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวมันจะขาดเอานะครับบางทีหัวยางก็หลุดบ้างขาดบ้างถ้าเกิดมันมันมันดึงเกินตัวไปนะครับ ลมแรง ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ นะครับ สองอันลองดู เลือกใช้ไกเครื่องวงกลมนะครับเป็นของเราเองนะครับเพราะว่า ตัวไกเครื่องวงกลมเนี่ยเวลาล้มเนี่ยมันจะลงไม่หมดเลยครับมันจะ ถ้าเป็นไกล้มลุกนะครับยิงปุ๊บมันจะลงไปค้างไว้ มันมีสะดุดนะครับแล้วก็บางทีเราใช้ลูกเล็กๆอย่างเช่นลูกเหล็กแรงต่างนะมันจะไปงัดกันอยู่ไปค้ำกันอยู่ยิงมันไม่ออกนะครับสู้ไกอย่างนี้ไม่ได้เต็มร้อยนะครับไกดีสุดยางดีสุดเออคัดมาแล้วก็ตัวปรุงตัวปืน ส่วนประกอบทั้งหมดนะครับ โอเคสามจุดเจ็ด โอเคแล้วประมาณนี้นะครับ ตัวให้ดู ตัวปืนเวลามันจะหมดนะครับจะส่งให้ดูทางไลน์นะครับ โอเคขอบคุณครับผม